ครับ กราบสวัสดีน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับผม วันนี้ มาพบกับผม น้าต๋อย ต๋อย Fishing Channel ครับผม ผมก็จะมาแนะนำวิธีการผูกสลิง สายสลิงติดกับตัวเบ็ด แบบง่ายๆครับผม เพื่อเป็นความรู้ให้กับ น้าๆนักตกปลาหลายๆคน นักตกปลามือใหม่ นักตกปลาที่ว่า ตกปลาชะโด ที่ว่าบางทีก็ผูก ผูกไม่ค่อยเป็นอย่างเงี้ยครับผม แต่น้าท่านไหนที่ว่าผูกเก่งแล้ว นักตกปลามืออาชีพแล้วอย่างเงี้ยก็ช่วย แนะนำติชมผมได้เลยนะครับผม แต่ของผมนี่ก็จะเป็น <coughs> วิธีการผูกแบบง่ายๆ <coughs> อุปกรณ์ที่ผมใช้ก็ มีสลิงครับผม ผมจะใช้อยู่สลิงสี่สิบปอนด์ จะไม่ใช้ ผมจะไม่ใช้เบอร์ใหญ่ครับ เพราะว่าถ้าใช้เบอร์ใหญ่อย่างห้าสิบปอนด์อย่างเงี้ย จะผูกยากครับผม ขอเบ็ด ขอเบ็ดที่ใช้ผมก็ใช้อยู่เบอร์ยี่สิบ นี่ครับ เบอร์ยี่สิบ ขอเบอร์ยี่สิบ ใช้ได้ครับ ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด ตั้งแต่ยี่สิบลงมาใช้ได้เหมือนกันครับผม จนถึงสิบหกอย่างเงี้ยครับผม แต่ผมก็เคยใช้อยู่เมื่อก่อนผมก็ใช้เบอร์ สิบหก สิบเจ็ด อย่างเงี้ย มันเวลา ปลาติดเบ็ดอะ ปลาติดเบ็ดเวลาเรา อัดมาถึงริม ริมน้ำอะ มีหญ้า มีขอนไม้ มีอุปสรรคอย่างเงี้ยครับ มันทำให้หลุดได้ครับ ถ้าปลาไม่กลืนเหยื่อจริงๆนะ แต่แบบเนี้ยถ้าไม่กลืนเข้าเปอร์เซ็นต์หลุดมัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เอาอยู่ ต่อไปก็นี่ครับ หลอด ผมใช้หลอดอยู่ ใช้หลอดบีบ การผูกก็ผูกง่ายๆครับผม สลิงแบบสี่สิบปอนด์อย่างเงี้ย เจ็ดแปดโลเอาอยู่อยู่ครับ แต่ถ้าน้อยกว่านี้ มีเปอร์เซ็นต์ขาด สำหรับชะโดตัวใหญ่ๆนะครับ แต่สี่สิบปอนด์น่าจะเอาอยู่ ผมเคยใช้มาเอาอยู่ทุกตัวครับผม นอกจาก คันเบ็ดหรือรอกไม่ดี อย่างผมเคยเคยขาดมาก็หลายตัวเหมือนกัน เพราะว่า เจอ รอก รอกเบ็ดเก่าแล้วหมดอายุการใช้งานอย่างเงี้ยครับผม คันเบ็ดที่ว่าเวท เวท เวทแข็งๆ สลิงสายหน้าผมก็จะ ไม่เอายาวผมจะเอาอยู่ประมาณหนึ่งฟุต ไม่จำเป็นต้องเอายาวผมตก ชะโดเหยื่อสด ไม่จำเป็นต้องเอายาวไม่ต้องเอา ถ้าตกปลากาย ใช้สายหน้าสายเอ็นปลากายของ ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ใช้สลิงผมจะใช้สายเอ็น สายลีดได้ปลากายจะเอายาวหน่อยแต่ สำหรับตกชะโดไม่ต้องยาว เอาประมาณหนึ่งฟุตครับผม การผูกก็ผูกง่ายๆ ผมจะใช้ตะขอที่มีรูครับผม ว่าเวลา ผูกเสร็จแล้วผมชอบ เอาสายเบ็ดร้อยเข้ารู ให้มันอยู่ข้างหน้าให้ตะขอมัน โน้มไปข้างหลังเวลาเราวัดจะติดง่ายเปอร์เซ็นต์ติดง่ายกว่า เอาสายมาไว้ข้างหลังครับผม จับเงื่อน ด้านหนึ่งของสายครับสายสั้นเข้าหาตัวเบ็ด แล้วก็ทำอย่างนี้ครับวนกลับมา สายนี้เราจะไว้ดึงครับผม ไว้ดึงออกมา เราจับตัวที่ว่า ตัวสายสั้นนะครับผมที่เข้าหาตัวเบ็ด จับหมุนกลับคืนครับผม ย้อนกลับคืน ประมาณห้ารอบได้ครับหนึ่งรอบ สองรอบ สามรอบนี่ครับ สี่รอบ ห้ารอบ หกรอบ หกรอบก็ได้ครับแค่นี้ก็อยู่แล้วครับ หกรอบแล้วก็บีบไว้ แล้วก็จับด้านนี้ไว้ให้ดีนะครับไม่งั้นมันจะ สลิงจะหมุนครับจะหมุนอย่างเงี้ย ทำให้สลิงงอได้ เดี๋ยวเราก็ดึงดึงด้านนี้ครับผม ดึงขึ้นมา ดึงด้าน ด้านท้ายครับดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา มือประคองไว้เอานิ้วประคองไว้ไม่ให้มันงอ ดึงขึ้นมา แล้วก็จับด้านนี้ดึงเลยครับ นี่ครับ ก็อยู่แค่ประมาณนี้ แล้วก็จับให้หมุนให้มันไหลมาด้านนี้หน่อยเราจะได้ เราจะสามารถเสียบเข้ารูได้ เสียบมาด้านหน้านะครับอย่างตะขอเบ็ดอย่างเงี้ยให้เสียบมาด้านหน้า เปอร์เซ็นต์วัด เราวัด เปอร์เซ็นต์การวัดจะติดปลาง่ายกว่าครับ แล้วก็ไหลขึ้นมา ก็ดึง ขอขอเบ็ดตัวเบ็ดจะโน้มเข้าหา สายสลิงอย่างนี้ครับ สายด้านนี้ ไม่จำเป็นต้องตัดก็ได้ครับ จะตัดก็ได้ ไม่ตัดก็ได้ ถ้าเพื่อความสวยงามก็ตัดออกนิดหนึ่งก็ได้ครับผม แต่ผมผมจะไม่ตัด ว่ามัน ไม่มีอุปสรรคอะไรหรอกครับผม และอีกด้านหนึ่งผม ใช้หลอด ด้านนี้ผมจะไม่ใช้หลอด เพราะว่าถ้าใช้หลอด จะวัดปลาไม่ค่อยติดครับผม ผมจะใช้หลอดแค่หลอดเดียว ใช้หลอดแค่หลอดเดียว ตก เสียบทะลุเข้ามาครับผม แล้วก็ โน้มเสียบกลับคืนไป นี่ครับ แล้วก็ไหลสายเข้ามาก่อน เพื่อในการ ที่เราจะ ดึงกลับคืนอีกรอบมันจะง่ายกว่า นี่ครับ เห็นไหม แล้วผมจะสวนกลับคืนอีก เอาด้านปลายตรงนี้ สอดสวนกลับคืนอีกรอบหนึ่ง สวนมา แค่ให้หัวหัวฝั่งนี้โผล่นิดหนึ่ง เห็นไหมครับ เนี่ย แล้วก็ดึง ดึงด้านนี้ให้ ให้เหลือน้อยๆที่สุด นี่ครับ ให้เหลืออย่างนี้ จากนั้นก็ดึง ดึงเลยครับ แล้วก็ดึง ให้ได้ประมาณนี้ครับผม ถ้าไม่เอาหัวนี้สวนกลับคืนนะครับ เวลาเราบีบ บีบหลอดไม่แน่นอย่างเงี้ย สลิงอาจมีสิทธิ์ไหล ไหลหลุดได้ จากนั้นเราก็บีบเลย บีบเลย ใช้ครีมนี่แหละครับ บีบ บีบหลอดให้ บีบหลอดลง บีบทางขวางผม บีบแบบนี้นะครับ ให้เอียง ให้บีบเอียงแบบนี้ บีบ แล้วกลับด้านมาฝั่งนี้ บีบเอียงแบบนี้ สวนกลับคืน นี่ครับผม ก็จะได้เป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ แค่นี้เองครับผม ง่ายๆ สำหรับ น้าๆ มือใหม่ หลายๆท่านนะครับผม ตัวตรงนี้นะครับผม ยิ่ง ยิ่ง ยิ่งปลาดึง ตัวเกลียวตรงนี้ยิ่ง ยิ่งรัดแน่นครับผม ไม่มีทางหลุด ครับผม แค่นี้ครับผม เป็นแนวทางสำหรับ มือใหม่หลายๆคนครับผม สำหรับน้าๆ คนไหนที่ทำเป็นแล้วช่วย ติชม หรือว่าให้แก้ไขยังไงก็ คอมเมนต์บอกได้นะครับผม ครับผมขอบคุณครับ ยังไงก็ช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้ นักตกปลา มือใหม่คนนี้ด้วยครับ เพิ่งหัดทำวิดีโอครับผม ทำ YouTube แบ่งปัน เรื่องราวการตกปลา อยู่ต่างประเทศครับผม ผมทำงานอยู่ต่างประเทศ อยู่ประเทศไต้หวัน ช่วยติดตามช่วยดูเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ฝากช่องน้อยๆด้วยครับผม ครับผมสวัสดีครับ